สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ COACH AUM นะคะ วันนี้มีท่าออกกำลังกายหลังแขนนะคะมาฝากนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะ หรือผู้ชายก็เล่นได้นะคะท่านี้เราใช้อุปกรณ์ดัมเบลในการสาธิตนะคะท่านี้ชื่อท่าว่า Dumbbell Tricep Extension นะคะ วันนี้เราใช้ดัมเบล 5 กิโลในการสาธิตนะคะ ที่บ้านถ้ามีดัมเบลใช้ดัมเบล แต่ถ้าไม่มีใช้ขวดน้ำได้ค่ะ อันนี้ ใช้ อะไรก็ได้ที่มีน้ำหนักที่เป็นลักษณะแบบนี้ แต่วันนี้เราจะสาธิตด้วยดัมเบลนะคะ ถ้าเริ่มต้นนะคะในการจับอุปกรณ์ของเราก็คือให้เอาหัวแม่โป้งมือทั้งสองข้างวางแนบกับดัมเบลตรงนี้ ถ้าเราเอาอยู่นะคะ ถ้าเราไหวให้ทำแบบนี้ แต่ถ้าไม่ไหวให้ใช้หัวแม่โป้งมือ ง่ามมือ หัวแม่โป้งและนิ้วชี้ล็อกเข้าไปแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าไหวใช้แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ออกแรงแขนทั้งสองข้างเท่าๆกันนะคะถ้าจับแบบนี้ได้แล้วให้ยกข้ามศีรษะไปค่ะ แบบนี้นะ หน้าแขนทั้งสองข้างแนบชิดติดใบหู เปิดศอก แอนอกเกร็งกันกลางลำตัว อันนี้หลังแอนแอนมากไปเจ็บหลังล่างนะคะให้ยืดตัว ม้วนสะโพกเข้ามา เกร็งหน้าท้อง แขนแนบชิด อันนี้เป็นมุมด้านข้างนะคะ ระวังอย่าให้ดัมเบลมาโดนด้านหลังตรงนี้ เพราะมันจะเป็นกระดูกสันหลังนะคะ อาจจะเจ็บหรือแตกร้าวได้ ต้องระวังดีๆเวลาลง อันนี้เริ่มกันเลยนะคะ ด้านหน้านะ มุมนี้ ดันขึ้นเกือบสุดนะคะ หายใจออก ลดลงมา หายใจเข้า ออกแรงยก หายใจออก ลดลงมา หายใจเข้า เกร็งหน้าท้อง เกร็งแกนกลางลำตัว ต่อไปเป็นด้านข้างนะคะ ด้านข้าง ก็จะเป็น แบบนี้ ออกแรงยก หายใจออก ลดลง หายใจเข้า ยก หายใจออก ลง หายใจเข้า เกร็งหน้าท้องแล้ว ระวังหลังแอน ดันสะโพกเข้ามา ปืด ดันขึ้นไป หายใจเข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก เมื่อเราเล่นเสร็จแล้วนะคะ ก็ประมาณ 15 ครั้งนะคะ ก็ยกข้ามศีรษะขึ้นมาปั๊บวางไว้ที่ข้างหน้า แล้วก็จับ วางข้างล่างนะคะท่านี้นะคะ อย่างที่บอกว่าระวังดัมเบลไปโดนกระดูกสันหลังด้านหลังนะคะ อาจจะเกิดการบาดเจ็บได้ แล้วก็จับให้แน่น ถ้ามั่นใจว่าจับได้ก็จับแบบที่อุ้มสาธิต แต่ถ้าไม่มั่นใจก็คือ กำล็อกไปเลย ใช้ นิ้วระหว่างหัวแม่โป้งมือกับนิ้วชี้ล็อกเข้าไปนะคะกำให้แน่น แล้วถ้าเกิด กำแล้วถ้าขวาอยู่บน หรือขวาอยู่ล่าง รอบต่อไปก็ต้องเป็นสลับกัน จากขวาอยู่บน รอบต่อไปขวาก็ต้องอยู่ล่างนะคะ ก็สลับกัน ก็ลองนำไปทำดูนะคะ ท่านี้แบบโดนหลังแขนเต็มๆนะคะ ต้อง แล้วก็มีสมาธินิดนึง ต้องเกร็งหน้าท้องนะ ระวังลงหลังล่าง แล้วก็โฟกัสที่หลังแขน แล้วก็ ลองทำ15 ครั้ง ถ้า ไม่อยากให้แขนมีกล้ามเนื้อเยอะมากก็เล่นจำนวนครั้งเยอะๆ แต่น้ำหนักน้อยพอสมควรประมาณ 15-20 ครั้ง หมดแรงอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะกระชับได้ แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะ มันจะไม่ขึ้นวัน2วันนะคะ ต้องเล่นเป็นเดือน 2-3 เดือน อันนี้ผลจะเกิดขึ้น เพราะว่าถ้าเราทำบ่อยๆทำประจำประจำอ่ะ3วันต่อสัปดาห์ก็ยังดีนะคะ ถ้าทำได้ทุกวันได้ยิ่งดี แต่ถ้าเล่นวันนี้หนัก ก็ควรจะให้กล้ามเนื้อพักพรุ่งนี้ วันมะรืนค่อยมาเล่น แต่เล่นให้สุดเลยนะ ให้รู้สึกแบบตึงล้าวอะไรเงี้ย แล้วก็ให้เขาพักเต็มที่ แล้วก็กลับมาเล่นเขาใหม่ แน่นอนแขนพับแน่นอนนะคะ ไม่เชื่อลองไปทำดูกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ